สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการจับกระแสหุ้น ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะ มากันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะสำหรับดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ค่ะ ปิดตลาดที่ระดับ 1,126.48 จุดนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 20.07 จุด และมีมูลค่าการซื้อขายนะคะจำนวนทั้งสิ้น 38,018.17 ล้านบาทค่ะ โดยกลุ่มนักลงทุนสถาบันนะคะ ได้ซื้อสุทธิ 204.88 ล้านบาทค่ะ บัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ซื้อสุทธิ 928.24 ล้านบาทค่ะ นักลงทุนต่างชาตินะคะ ซื้อสุทธิ 1,051 ล้านบาท และนักลงทุนทั่วไปค่ะ ขายสุทธิ 2,184.12 ล้านบาทค่ะ มากันทางด้านราคาน้ำมันขออภัยค่ะ มากันทางด้านดัชนีดาวโจนส์กันบ้างนะคะ ปรับตัวปิดตลาดปรับตัวลดลงค่ะ 97.33 จุดค่ะ NASDAQ นะคะ ปรับตัวลดลง 16 จุด S&P นะคะ ปรับตัวลดลง 7.27 จุดค่ะ และดัชนีนิเกอิเช้านี้นะคะ เปิดตลาดปรับตัวลดลง 27.96 จุดค่ะ สำหรับราคาน้ำมันนะคะ ปิดตลาดค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ1ดอลค่ะ 1.06 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ด้านค่าระวางเรือค่ะ ปรับตัวลดลง 3 จุดค่ะ ส่วนภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ นายอภิชาติผู้บรรเจิดกุล ผู้อำนวยการสำนักวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ก็คาดการณ์ถึงแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในเช้าวันนี้ค่ะว่า เช้านี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะน่าจะพักตัวลงมาก่อนนะคะ เพื่อ รอที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยเหตุ ขออภัยค่ะ ด้วยเหตุการณ์เลื่อนประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนนะคะ เพื่อหารือแผนช่วยเหลือประเทศกรีซนะคะ ที่เลื่อนออกไปจากวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์แทนนะคะ ซึ่งโดยรัฐมนตรีคลังยูโรโซนค่ะ ได้เรียกร้องให้กรีซนะคะ ให้ใช้มาตรการลดค่าใช้จ่ายประมาณ 325 ล้านยูโร หรือ 427 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งได้ใช้มาตรการรัดเข็มขัดขั้นเด็ดขาด แล้วก็ปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจนะคะ รวมทั้งเรียกร้องให้กรีซค่ะรับประกันว่าจะบังคับใช้มาตรการรัดเข็มขัดอย่างจริงจัง เพื่อแลกกับเงินช่วยเหลือรอบที่ 2 มูลค่า 1.30 แสนล้านยูโรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวงเงินที่รัฐบาลกรีซเนี่ยจำเป็นต้องใช้ในการไถ่ถอนพันธบัตรมูลค่า 1.45 หมื่นล้านยูโรในวันที่ 20 มีนาคมนี้ค่ะ และปัจจัยที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดกลางกรุงเทพนะคะ จะสรุปว่าไม่ใช่ก่อการร้าย แต่ว่าในตอนนี้ค่ะหลายประเทศเนี่ยได้ออกมาเตือนประชาชนของตนเองที่กำลังเดินทางมาที่ประเทศไทยนะคะ ให้ระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการมาไทย ซึ่งทางฝั่งไทยควรระวังไม่ให้เกิดระเบิดอีกค่ะเพราะว่าอาจจะกระทบต่อความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีปัจจัยที่ต้องติดตามก็คือเรื่องการประชุมธนาคารยุโรปนะคะ เรื่องมาตรการผ่อนคลายเชิง นโยบายหรือว่า QE นั่นเองค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะแนะนำให้เก็งกำไรในหุ้นกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้และกลุ่มพลังงานค่ะซึ่งหลังจากที่ราคาน้ำมันเนี่ยได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะอาทิ PTT BTS นะคะแล้วก็ให้ทยอยสะสมหุ้นปันผลค่ะและควรหลีกเลี่ยงหุ้นในกลุ่มโรงแรมและสายการบินนะคะโดยประเมินกรอบแนวรับวันนี้ไว้ที่ 1,121 ถึง 1,122 จุดค่ะด้านแนวต้านนะคะประเมินไว้ที่ 1,127 ถึง 1,130 จุดค่ะและนี่ก็คือรายการจับกระแสหุ้นในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ